พี่น้อง ตอนนี้สิพาขึ้นสะพานได้จ้า สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ สะพานฮาร์เบอร์ที่ข้ามข้ามฟากระหว่างเมือง Auckland กับฝั่ง North ฝั่งเหนือจ้ะ slow down slow down slow down อุ้ยรถค่อนข้างเยอะเพราะว่าคนออกต่างจังหวัดเนาะ You can careful later you know. อย่าฝั่งขวานี่จะเป็นทะเลจ้ะ อ๋อ ก็ทะเลทั้งสองฝั่งแหละแต่ว่าฝั่งทะเล ทะเลฝั่งใหญ่ นี่เขาเจ้าเขียนมาว่าห้าสิบนะจ๊ะ fifty fifty หนึ่งสองสามสี่เลน มีสี่เลนพี่น้องจ้าโอ้รถติด รถติด รถติดเตรงแตงเตรงแตงแตงค่อยๆไป ค่อยๆไป Go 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 รถติดปะคะพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า รถติด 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 หมุนมาจังหน่อย หมุนมาเมือง ตากล้องพี่น้อง Stop เปิดอืมจังใดก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมด้วยจ้า โอ้ แสดงว่าคนนี่ออกต่างจังหวัดหลายคักอีหลี พี่น้องเออมึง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 เนี่ยบนบนบนสะพานนี่พี่น้อง บนสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์สะพานข้ามฟากพี่น้องรถเป็นยาวเป็นแถวเลยพี่น้องจังใดเขาสิไป จะไปฮอดยามใดล่ะบัดเนี้ยไปฮอดยามใดล่ะบัดเนี้ยพี่น้อง รถติดค่ะพี่น้องเอ้ย
Hey Siri. Hey Siri, drive to Long Bay.
Getting driving directions to Long Bay.
พี่น้องจะขึ้นสะพานแล้ว โอเค Harbour Bridge Harbour Bridge
Starting route to Long Bay. Use the right two lanes to keep right. In about fourteen kilometers, take exit four ten onto Waimea Valley Road.
พี่น้องมันก็สิมี หนึ่งเลน สองเลนสามเลน สี่เลน ฝั่งละสี่เลนพี่น้องจ๋า แต่ว่าเวลาโมเมนต์วันหยุดเนี่ย เพิ่นก็สิแบ่งนี่พี่น้อง แบ่งให้ขาขาเข้าขาเข้าจาก North Shore มาทำงานเนี่ย สิแบ่งให้ให้เป็น ห้าเลนฝั่งนี้ห้าเลน ฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดฝั่งพุ่นสาม พี่น้องนี่ขึ้นแล้วแล้วเด้พี่น้อง สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์แล้วจ้า พี่น้องมาเบิ่ง ฟังทะเล จ้ะ แล้วก็ฟังทั้งผู้เด็ก เพชร ฟังทั้งผู้มองไม่เห็นพี่น้องเพราะว่ามัน มันสูงมันอยู่ไกล แต่เมืองบรรยากาศ นี่ สะพานข้ามฟาก ฝั่ง Auckland กับ North Shore จ้ะ North Shore ก็เป็นฝั่งเหนือ ฝั่งเหนือของ Auckland จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมาหอดครึ่งกลางแล้วพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นนะจ๊ะ กำลังขึ้นสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ พี่น้องพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่บนสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์จ้า สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์จ้า สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ ตอนนี้กำลังลงสะพานจ้ะ เดี๋ยวเราอยู่ ฝั่ง ฝั่งเหนือแล้วนะพี่น้อง เจอ North Shore จ้า Shore ก็เป็นฝั่งนี่แหละ North ก็เหนือ North Shore ทีนี้ป้ายได้พี่น้องตรงไปวังกะเล เห็นป้ายป่ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Whoa.
รถสปอร์ตพี่น้อง ขับแซงซ้ายแซงขวาเลย เสียงอหย่างพอแล้วพอแล้วอ๋อ อ๋อเสียงรถคันนั้นรถพ่วง น้องบิวจะโผล่หัวออกไปเด้อ อย่าโผล่หัวออกไปไกลนะ ล็อกประตูไว้แหละเมื่อกันนะล็อกว่าประตู ลูกซ้ายกับ เมารถพี่น้อง ต้องเปิดหน้าต่างให้ รถมันกับรถไหม้มันกับค่อนข้าง มีกลิ่นแรงพี่น้อง โอเคจ้า พี่น้องก็ชมวิวจ้ะ ออกมาแบบชานเมืองอะพี่น้องชานเมือง อากาศก็สิดีเด้พี่น้อง อากาศก็สิปลอดโปร่ง ก็คืออยู่ในแบบมีตึกหลายๆเนี่ย ออกมานี่ก็เป็นชานเมืองสิมีแบบ มีหมู่บ้านที่ขึ้นใหม่ หลายหมู่บ้านนี่พี่น้อง แล้วก็มีศูนย์สรรพสินค้า อุ้ยดอกไอ้แดนดี้ แดนดี้ไลออน เต็มสายทางเลยพุ่นล่ะ
Stay in the right three lanes.
I want to listen to this.
Yeah, you can.
I have to find out the way.
Yeah, yeah. You can. Ooh, dandelion is beautiful. Look, look at dandelion. พี่น้องเห็นดอกเหลืองๆบ่ข้างทางนั่นบานสะพรั่งเลยพี่น้อง ดอกแดนแดนดี้ไลออน ดอกสีเหลือง ดอกไม้ธรรมชาติงามงามอุ้ยงามคักพุ่นล่ะงามอีหลี Yeah, you can close the door for a while.
I have to close the window. It's hurting my ears.
เดี๋ยวปิดสักพักก่อนนะลูกงั้นเอา open a little bit for him.
Yeah, well, I will, but just wait for a while because that was hurting my ears again.
Yeah. อืม
Blah, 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 blah. In my ears hurting us.
Look at dandelion, so beautiful. Wow.
Where, darling?
Look,
Oh, yeah, so many.
yeah, dandelion. So beautiful.
How many? One million? Up?
Yeah, oh, so beautiful.
Two million.
This one ดอกหอนไก่ also.
One million, not enough.
Look, so beautiful พี่น้อง งามงามมึงวิวข้างทางพี่น้องเออเป็นตาออนซ่อน อันขับรถซาซาเนี่ยท้ายซาซาเนี่ยคือสิคักวะเพราะว่ามันงามพุ่นล่ะดอกดอกไม้ต้นไม้ธรรมชาติ You go many times, you can't remember นะ
I don't remember the way. I mean, I've been there many times, but
เออ
I need the map.
Yeah.
I, I tell you why, because last time I got a little bit lost.
อื ม
I got as far as uh, Torbay or Browns Bay, and then
Yeah.
I seemed to be going round in circles because it had all changed since I was there before.
Okay, I will talk about it.
A lot of shopping centres and malls.
What lo- local here? What name is for local here?
Uh, it's called Rosedale right here. That's Rosedale Reserve.
Rosa. Beautiful.
It's,
ใกล้ แล้ว
it's actually a settlement pond for, um,
Can, can you open a little bit for him?
it's a settlement pond for uh, stormwater, but it's,
พี่น้องวันนี้มัน เป็นแบบ
you don't swim in it. You don't swim in that one.
โอเค มันเป็นหนองนะหนอง
Rosedale.
พี่น้อง เป็นหนองนี่หนองเก็บ เก็บน้ำนะ เก็บน้ำ น้ำมาแต่ใส่ในยานนี่แล้วก็เจ้าเออเป็นหนอง อ่างเก็บน้ำนะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่ม วิดีโอใหม่ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณจ้า